เนาะเพราะว่าความ เห็นคลิปก็หยุดดูให้จบก่อนค่ะ เพราะว่ามันจะได้คะแนนตรงนี้ด้วย ตอนนี้ตั้งแต่ทำรีวมาเนี่ยรู้สึกน้ำหนักเยอะ <laughs> ขึ้นขึ้นเน้นๆค่ะ เยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่บางทีก็ซื้อดอกกุหลาบซื้ออะไรมาอย่างเงี้ยนะ ตามเยอะๆเราก็ต้องระวังหน่อยนะคะ เพราะว่าเรากดรับเพื่อนมากไม่ได้ เฟซบุ๊ก น่ะเขาได้รายได้กันนะทำไมพี่แนนไม่เล่น เออ พี่ๆเขาบอกว่า ให้มาเปิดเฟซต่างหากเลย คือเล่นโดยตรง ใจนะพี่น้องเนาะ สู้ๆไปด้วยกันเนาะ ที่ที่ภาคบังคับอะค่ะ ที่เขาให้เรา เกาลง เออ ช่วง สองทุ่มสามทุ่มเนาะก็ไปไล่เข้าไปขอ มันเกิดน้องแกมาเนาะกับ อืม จ้ากำลังจะไปอาบน้ำ ต่อไปโฆษณาก็จะได้เข้าเนาะ จะเป็น สามนาทีขึ้นไปห้านาทีสิบนาที นะตอนนี้ <laughs> แต่เรากดรับมากไม่ได้ <laughs> ก็เครียดเออ ดื่มกาแฟกินข้าวกันหรือยังเนาะ ตอนนี้ตั้งแต่ทำรีวมาเนี่ยรู้สึกน้ำหนักเยอะ <laughs> ขึ้นขึ้นเน้นๆค่ะ ถ่ายถ่ายถ่าย บางทีถ่ายเยอะแฟนก็ไม่เข้าใจ กดคอมเมนต์กดติด กดติดตาม ถ้าเห็นเป็นสาระหรือว่า เออ จดเอ่อ เลขตัวใหญ่ๆอะค่ะ ให้แกกดกดตามอย่างเงี้ยค่ะ ทั้งข้างที่เขาเซฟ นี่ก็สองรอบแล้ว เรากลัวมีปัญหาค่ะ แล้วก็อย่างเอ่อเพิ่ง เต็มบ้านเลย เออ แมวเต็มบ้านเลย คือสมัยก่อนเนาะ ลูกหลานเขาอย่างเงี้ย ก็จะเป็นเอ่อ คลิปยาว คลิปยาวแล้วก็เป็นการ ไปให้กำลังใจกันเนาะ แล้วก็ ไม้แกงเปิดอุ้ยแซ่บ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 อีหลีเพื่อน เอ่อบางบ้านก็ยำเนาะไปบางบ้านก็ทำ ค่อยค่อยเป็นค่อยไปค่อยทำไปเนาะก็ส่งกันบ้านลงคลิปทุกวันทุกวันเนี่ยค่ะ ถ่ายถ่ายถ่าย บางทีถ่ายเยอะแฟนก็ไม่เข้าใจ อ๋อ <laughs> มาที Guten Morgen Liebes
Hallo, guten Morgen.
เลย ค่อยเป็นค่อย เพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรเกินความพยายามเราไปได้แล้วค่ะ พี่น้องสู้ๆก็ ที่แนนแนนก็ทำอ่าเฟซบุ๊กมาเนาะ ทำเฟซบุ๊กมา วิวหรือเปล่าที่ที่ที่ฟังฟังเขามาเนี่ย แล้วก็ดูดูคลิปให้จบ เหมือนเราไปเจอดอกไม้ที่สวนที่สวยอย่างเงี้ยเราไปซื้อของไปอะไรเงี้ยเราก็ลง นั่นแหละนางสิบสองเลยค่ะ เป็นหวัดนิดหน่อยค่ะ ก็อย่าลืม มาเตือนส่งกันบ้านกันหรือยัง พี่น้อง ทำงานกับพ่อใหญ่ บ้านน่ะตอนนี้ตั้งแต่ทำรีวมาเนี่ยรู้สึกน้ำหนักเยอะ <laughs> ขึ้นขึ้นเห็นๆค่ะ โอ้ จ้าเนนสวัสดีค่ะ หน่อยไม่เยอะอืม จะก็สู้ๆค่ะมาที่นี่ก็สู้ๆต้องปรับ ที่นั่นเนาะพี่น้องเนาะ บางคนโอ้ทำมาเป็นเดือนจะเป็นอ่า คลิปยาว คลิปยาวแล้วก็เป็นการ หรือว่าเงี้ยก็พยายามตอบ ตอบตอบคอมเมนต์เขาหน่อยแล้วก็อีกอย่างหนึงก็ ไปเยี่ยมบ้าน ใจทำใจค่ะน้ำหนักเยอะช่างพรุ่งนี้ค่อยลด ค่ะ คลิปสั้นเร็วก็ พอลงเสร็จเราก็มาโพสในสตอรี่ได้ค่ะ เปิดการมอง ว่าอยู่ที่ ต่างประเทศค่ะ ที่บ้านเมืองไทยก็ ที่ตอนนี้ลูกก็อยู่ที่พัทยาเนาะ บ้านตอนนี้ตั้งแต่ทำรีวมาเนี่ยรู้สึกน้ำหนักเยอะ <laughs> ขึ้นขึ้นเน้นเห็นค่ะ ท่านตอนนี้ตั้งแต่ทำรีวมาเนี่ยรู้สึกน้ำหนักเยอะ <laughs> ขึ้นขึ้นเน้นเห็นค่ะ โอ้ เออ นะคะ ก็ได้มาอยู่ตอนแกเกษียณ ยินดีที่ได้รู้จักนะ พี่พี่นั้น หกสิบสามก็ ก็จะรุ่นเดียว ก็เล่น TikTok ค่ะ เล่น TikTok เล่นอะไรเงี้ยเราก็มาโพสต์ลงมาอะไรเงี้ยทางเฟซเนาะ เราก็ไม่เข้าใจเนาะก็ไล่ลบไล่ลบโอ้ เนี่ยค่ะ ประมาณ เมื่อสองหนึ่งค่ะ ก็ไล่ลบภาพเยอะมากที่เราลง ไม่มีวันหยุดเลย กันพิเศษไปกินข้าวบ่อยๆค่ะ เออ
Ja. Und dann sind wir noch, das Wort ist, ja.
อ๋อ <laughs> มาที เดี๋ยวนะยังไม่ได้ทำอะไรเนาะตอนนี้ ว่าอยู่ที่ ต่างประเทศค่ะ ค่ะ เพราะว่า เพื่อนๆเราก็ยังอยู่ค่ะหรืออย่างเขาลงอะไรอะไรมาเงี้ยเราก็เป็นส่วนตัว ไปกดไลค์กดคอมเมนต์รัวๆอย่างเงี้ยนะ ซีซั่นหมดอายุ พี่ๆเขาบอกว่า ให้มาเปิดเฟซต่างหากเลย คือเล่นโดยตรง จะได้ไหม มันจะได้ไหมบอกอุ้ย คนที่เขาทำมาก่อนเขาได้แล้ว ทำไมเราจะทำ อืม ก็รู้แหละว่าทุกคนต่างมีภาระหน้าที่การงานเนาะ โอ้ เราไม่รีบทำไปเรื่อยๆ ขอตัวก่อนนะกำลังจะไปอาบ ใจทำใจค่ะ น้ำหนักเยอะ ช่างพรุ่งนี้ค่อยลด <laughs> การมองเห็นอะไรเขาก็อาจจะมีเครื่องมือให้เข้ามา ตอนนี้ก็ไหนๆก็ทำทั้ง Facebook ส่วนตัวทำทั้ง ที่บ้านเมืองไทยก็ ที่ตอนนี้ลูกก็อยู่ที่พัทยาเนาะ เราก็เข้าไปดูเนาะแล้วก็เข้าไปสนับสนุนเขาดูคลิปเขาให้จบเนาะ คือเหมือนกับว่า เอ ไอ เขาก็อยากเห็นหน้าเห็นตาเราเนาะ แล้วก็เป็น การลงสตอรี่เนาะ ความสนธิ ยินดีที่ แต่วันนั้นไม่ได้สระก็เลยเป็นวัน
Den har